ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MOSSIKUNGX4 นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิป อ่า Deck List Premium อาจูราไกเซอร์กันนะครับผม อ่าซึ่งไอโปรเจกต์เนี้ยผมจะทำตั้งแต่ต้นเดือนแล้วแหละ แต่ว่า เนื่องจากที่ผมเป็นคนติดเกม ติดหนัง แล้วก็ ชอบ แล้วก็ มีคนมาขอให้ช่วยทำงานเรื่อยๆ จนไม่ค่อยมีเวลาว่างถึงวันหยุดก็เล่นเกมอยู่ดี ถ้าอ่ะไหนๆก็ไหนๆทำตอนกลางคืนเลยดีกว่า อ่าขี้เกียจแล้วมา แล้วก็ deck นี้เป็น deck มีมด้วย มันจะ แล้วมันเป็น deck ที่ไม่ค่อยมีใคร สนใจอยากเล่นเป็นพิเศษเท่าไหร่ แต่ถือยังไงมันมีความสนุกของมันอย่างหนึ่งก็คือหลายไม่ดิไม่ได้อย่างหลายอย่างเลย ก็คือ ให้มันลุ้นดวงตรงเช็คว่าถ้าเจอเช็คเจอ เกรดสามหรือเกรดสองขึ้นไปมันจะลุก rear หนึ่งใบ ซึ่งไม่เป็นการเสียเวลาเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเราจะ เอา G Unit ตัวนี้ออกมาก่อนก็คือ เทพสงครามอาจูราไกเซอร์ อาจูราอ่าเอาอาจูราไกเซอร์เกรดสามภาค V กับ Immortal อาจูรานิบิเบกนิบิเบกอาจูราด้วย ซึ่งสามตัวนี้เป็นตัว มีมสุดๆไปเลย ตรงที่ว่าขอเกรดสามเกรดสองขึ้น แล้วก็ขอเกรดสาม อ่าผมจะบอกเทคทีละตัวแล้วกันก่อนอื่นจะบอกเทคเกรดสี่ อาจูรา เกรดสี่ก่อน อ่าจะบอกเทพสงครามอาจูราไกเซอร์ เทคบอกว่า active Vanguard หนึ่งครั้งต่อ turn เลือกเกรดสามจาก drop zone ของคุณหนึ่งใบนำไปวางไว้บนสุดของการ์ดคุณและสับของการ์ด unit จนจบ turn unit นี้แล้วความสามารถ auto ช่อง vanguard เมื่อได้เช็คเจอเกรดสามถ้า heart คุณเป็นความจูล่า ไกเซอร์ เลือก rear guard คุณสี่ใบลุกเลย จนจบ turn เลือกการ์ดสี่ใบลุกทันที ติดเอาไว้สี่ใบเลย เพราะมีม แล้วก็ ตัวที่จะยืนฐานอาจูล่าไกเซอร์วี เทคบอกว่า auto ช่อง vanguard เมื่อได้เช็คพบเกรดสองสูงกว่า stand rear guard คุณหนึ่งใบ และได้เช็คไปเกรดสามจ่าย blast stand rear guard ใบนั้นได้ได้หนึ่งหมื่นด้วย นี่แหละ เอามาบัตรต้นเกมกับตัวหนึ่ง Immortal อาจูล่า อ่า นี่เบรกเมื่อได้เช็คพบเกรดสามโนวาเกเปอร์จงการทุกซัน อ่า unit นี้เขาสามารถจ่าย blast สองทิ้งการ์ดบนมือสองใบพอจบการต่อสู้ เมื่อ unit ตี vanguard เสร็จเลือก rear guard คุณ และก็ vanguard อย่างละหนึ่งใบ stand และ unit นี้บวกหมื่นจบ turn จากนั้น ใช้เทคได้แค่ครั้งเดียวต่อ turn นั้น แล้วก็ text continue vanguard ถ้ามีการชื่ออาจูราไคเซอร์ใน soul คุณ unit นี้บวกสองพันจะตีหมื่นสามด้วย ก็ ตัวนี้หลักๆแล้วจะใช้ combo คู่กับ เอทิก บัตเตอร์ ซึ่งผมว่าต้องมีหลายๆคนถามว่าไอเนี่ยจะใส่มาทำไม ก็เพราะเนี่ยแหละ จะใส่มาเพราะเทคมันเนี่ยแหละ เทคมันบอกว่า เมื่อ unit clan โนวาเกปเปอร์ทับ unit นี้ เลือก vanguard คุณหนึ่งใบบวกหมื่นหนึ่งและและความสามารถเมื่อโจมตี vanguard stand rear guard เท่าหน้าทั้งหมด เทคก็จะเอาเทคนี้แหละเอลิเบรกเอาเทคนี้แหละ ก็เพราะไล่ทับปุ๊บสองหนึ่งตี งัดแถวหน้าทั้งหมด จากนั้นถ้าได้เช็คเกรดสามอีกก็ลุกตัวเอง จากให้ตัวเอง จากนั้นให้ rear ข้างตีให้หมด แล้วก็ตีลุกแถวหน้าทั้งหมดแค่นั้น ก็จะเหมือนกับ เอ ที Butter Revert แต่ตัวนี้จะมีข้อดีมากกว่าคือจะไม่ต้องล็อก rear guard และจะไม่ต้องเสียคอร์สเยอะ และได้พลังเยอะกว่า แต่ข้อเสียคือขอเกรดสามเท่านั้นด้วย นี่แหละข้อเสียมีหนึ่ง แต่ก็ใส่มาอันนี้สี่สี่สองสองเพราะตัวนี้ยังไงก็น่าจะได้ใช้อยู่ดี จากนั้นส่วนผมมี G-Unit อีกเยอะ ส่วน G-Unit ที่เหลือก็จะอะไรก็ได้ ผมจะใส่มาให้ดูหลายๆแบบ เพราะว่าบางแบบมันก็เก่งในหน้าที่ของมันอยู่ นี่ใส่ส่วนตัวเริ่มนะครับ จั่วนะ อย่าลืม อันนี้สำคัญเลย อ่ะ G guard ผมจะใส่เป็นโดกันทันสองใบ เพราะเทคเธอบอกว่า continue G Guardian เพื่อตามจำนวนการ rear guard ผมมีน้อยกว่าคู่แข่ง ชิวบวกหมื่นที แล้วก็ Active G Zone Soul Blast หนึ่งความการ์ดไปนี้ก็คือเอาตัวนี้กับเข้า G Zone หงายการ์ดบน Damage Zone หนึ่งใบ หรือว่าจะปลดล็อก rear guard หนึ่งใบแค่นั้น แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เมนูค เซอร์ยูนิออไอตัวนี้ใช้ยาก แต่ต้องใส่อยู่เพราะว่าอาจูล่ายังไงก็ต้องได้ใช้ เพราะเขาต้อง G guard ถ้าบน damage zone ไม่การ์ดหงายหน้าอยู่หงายสองชิวบวกห้าพันและถ้าเขาต้อง G guard ถ้าใน soul ถ้าไม่มีการ์ดใน soul soul สองชาร์จ soul สองและได้อีกห้าพันติดมาสองใบ ส่วน G ก็จะยัดเป็นวิดีโอวิกเตอร์ เพราะคอนเซปต์อาจูล่าคือ stand ก็จริง แต่พลังจะน้อยกว่าปกติ เพราะงั้นไอเนี่ยยังได้ใช้ไอเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ได้ใช้ เพราะบอกว่าวันนี้วันนี้ Winning Champ Victor สิชื่อมันเพราะเทคมันบอกว่า วัน auto vanguard อ่า soul blast หนึ่งใบหงายการ์ด G zone คุณหนึ่งใบ เมื่อ rear guard คุณลุก unit นั้น unit นี้รับพลังห้าพันจบ turn และเทคจิเบกสามก็ต่อสู้เมื่อ unit โจมตีอ่าจั่วหนึ่งใบ retire rear guard พลังของอีกฝ่ายต่ำสุดตัว ใส่มาสองใบ เพราะยังไงก็ต้องได้ใช้ เพราะยังไงจะต้องได้ใช้แน่นอน แล้วก็ตัวนี้ อสูรล้างบานเดมเดโมลาเซอร์ เรียกว่าอ่า active vanguard ทั้ง turn rest rear สองใบจั่วหนึ่งใบ soul charge หนึ่งใบจนจบ turn unit นี้เขาสามารถ vanguard เมื่อ unit โจมตีจ่ายหนึ่ง blast ลุก rear guard ในตัวไอ้นั่นบวกสามพันจบ turn ก็ไม่มีหน้าที่เล่นหรอก บางทีเอามาโดนหงายมากกว่า แต่ G-Unit ตัวอื่นใส่ได้ แต่ผมขอแนะนำให้หมดก่อน เดี๋ยวค่อยแนะนำตัวอื่น แล้วก็ดาวเคราะห์ยักษ์อสุรพัฒน์อ่าเนโอเดอะซูพีม เทคบอกว่า เมื่อได้เช็คเจอเกรดสามลุก rear guard หนึ่งใบไอตัวนั้นลุกบวกห้าพันจบ turn เอามาเล่นอาจูล่าแล้วได้ อันนี้ไม่ได้ได้ขึ้นเลย เล่นยัดมาสอง แต่ G-Unit จะใส่อะไรก็ได้ที่จริงไอตัวนี้ไม่น่าตัดออกหรอกถ้าจะเล่นเป็นมีม ถ้าจะเล่นเป็นมีมหลักๆไอตัวนี้ไม่ควรตัดออก ส่วน G-Unit ที่เหลืออันนี้คือทางเลือกนะ จะใส่เป็น เฟสแชมป์บัสเตอร์ด เมเทโอไคเซอร์วิกเตอร์หรือว่าวิกโตพาสมาสี่ใบนี้ แล้วแต่เลือก แต่ผมไม่ใส่เพราะว่า คอร์สหนักไปหน่อย ยังไงอาจูล่าก็ไม่น่าได้ใช้อยู่แล้ว ส่วนตัวนี้ผมผมไม่ได้ใส่เพราะว่ามันอยู่ใน deck หลักวิกเตอร์พรีเมียม ไอ้นี่ก็ไม่ได้ใส่เพราะว่าอยู่ใน deck วิกเตอร์พรีเมียมเหมือนกัน ส่วนบัตเตอร์ มันใช้ soul เยอะไปหน่อย ผมก็เลยไม่คิดว่าไม่ใส่หรอก เพราะตัวชา soul แทบไม่มี มีแต่ตัวถอดทั้งนั้นเลยเนี่ย ก็เลยไม่ใช้ดีกว่า ก็เลยหยุด จบเลย จบเลย ใช้แค่นี้ก็เก่ง อ่า มาต่อเกรดสามต่อ มีอีกตัวหนึ่ง แม็กมัมไลเซอร์ เทคเขาบอกว่า auto ช่อง van rear เมื่อโจมตี vanguard หรือไม่ถูก boost ไอ้นี่บวกหมื่นจบ battle ก็ กิน Accel ฟาดสามสอง แค่นี้ รอให้ไอทีบัตเตอร์ หรือไม่ก็ใครก็ตามจับลุกมันให้ได้ <laughs> มันจะฟาดแรงมาก เออใช่ ผมลืมบอกไป ส่วน Accel ผมจะใส่แค่ สามใบ อืมทำไมให้น้อยจังเลย ก็เพราะนี่แหละ ไม่ได้ ride เป็นตัวนี้บ่อยๆหรอก อาจจะ ride เป็นตัวนี้ตัวนี้ และตัวนี้บางใบสองใบ ก็เลยจะใช้แค่นี้ ไม่ได้หวือหวา เป็นพิเศษ แต่ยังไงก็ต้องได้ใช้อยู่ดี มา ที่จริงเกรดสาม ผมมีอีกตัวหนึ่งแนะนำก็คือ Backdoor Fighter เพราะเทคเขาบอกว่า vanguard active vanguard ครั้งของ turn เขา blast soul blast ชี้เนี่ยคุณหนึ่งใบได้เทค เมื่อมันตีอีกฝ่ายต้อง call การ์ดมือสองใบลงมา ถ้าไม่ call สองใบจะการ์ดไม่ได้ และอีกและอีกเทคหนึ่ง auto ช่อง van rear เมื่อโจมตี vanguard ถ้ามี rear สามใบมากกว่าบวกห้าพันต่อ battle เอามา set combo กับเบอร์เซอร์ แค่นี้ ไม่มีอะไรมาก ถ้าจะใส่ตัวนี้ก็ได้แล้วแต่ แต่มีอีกตัวหนึ่งพลังงานทางเลือกคือ Dead Army Commander พอเทคมาบอกว่า auto rear guard เมื่อได้เช็คเกรดสามแคนโนว่าลุกอยู่นี้ แต่ไม่ใส่แต่ที่จริงไม่มีใครอยากใส่หรอกเพราะว่าพลังแค่หมื่นเดียว มันจะลุกทำไม เออใช่ ผมลืมบอกตัวเริ่มเลย ถ้าใครไม่ชอบตัวเริ่มแล้วครับตัวมีมีอีกตัวเริ่ม มีอีกสองตัวเริ่มที่ผมแนะนำว่าจะได้ใช้แน่นอน ก็คือคาบูตอนกับ บอลบอลเพราะเทคเขาอ่ะเทคคาบูตอนก่อนเลย เพราะบอกว่าอันนี้ผู้เริ่มต้น เมื่อถูกไล่ทับคอลงเดียแค่นั้น แล้วก็มีอีกอันนึงเทค auto ช่อง rear guard จี บี หนึ่ง จ่ายหนึ่งบาทเอาตัวนี้เข้า soul อ่าเมื่อเลือก unit นี้ boost เสร็จ จะ stand rear guard ของคุณหนึ่งใบ และ unit นั้นได้สองพันจบ turn อ่าเนี่ยใส่แทนไอ้นี่ก็ได้ ถ้าดีจริงใส่แทนนี่ก็ได้ แต่ผมไม่ได้ใส่เพราะว่าต้องการมือ และต้องการ soul ด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งคาบูตอน เทคอ่าฟอร์รันเนอร์โรงเรียนเหมือนกันเมื่อถูก ride แล้วก็เทค จี บี หนึ่งเมื่อแถวแนวตั้งเดียวกับ unit ลุกลุกตามแค่นั้น อ่าผมก็มีแนะนำอยู่แค่นั้น ผมก็เลยไม่ใส่เอาแล้วครับจั่วอาจจะดีกว่า จากนั้นก็อ่ามาพูดที่เกรดสองกันต่อส่วนเกรดสองผมจะใส่เป็นวายแฮงสามใบก็เพราะนี้แหละอาจูราไคเซอร์มารับประกันว่าลุกก็ชัวร์ไม่ได้เอฮิวัตเตอร์บางทีปลดเบรกก็อาจจะอาจจะยังไม่ได้ปลดเบรกเต็มที่ แต่ว่าเราจะ stride เราก็ใช้ตัวนี้ช่วยได้ ที่จริงตัวนี้คนใส่สี่แต่ผมมีแค่สามใบก็ใส่สามใบเลย เพราะว่ายังมีอีกตัวหนึ่งที่ก็ช่วยได้อยู่ เพราะเทคเขาบอกว่า จี บี หนึ่ง counter blast หนึ่งใบเมื่อโจมตี vanguard ถ้าถูก boost เลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบ stand ตัวนั้น และ unit นั้นพลังบวกห้าพันจนจบ turn ใช้งานได้ครั้งเดียวต่อ turn เอามาจับ boost แล้วปั๊ม ปั๊มมาฟาดตอมจะแรงขึ้นนิดนึง ก็เลยหยิบมา แล้วก็เกรดสองอีกตัวหนึ่งที่อาจจะขาดไม่ได้ก็เป็นเบิร์ดไลเซอร์ เพราะเทคเขาบอกว่าเมื่อ van โจมตีหนึ่ง blast หนึ่ง soul ลุกตัวเอง แล้วก็ถ้าคู่แข่งมี damage สี่ใบขึ้นไป ไอ้นี่ได้สามพันฟรี ก็มา boost ปั๊ม ปั๊มเยอะๆเผื่ออาจูล่ามันเช็คแล้วมันลุกไม่ได้ <laughs> เผื่อเช็คแล้วมันลุกไม่ได้ ก็งี้แหละ ไว้ใส่ แล้วก็เกรดสองอีกตัวหนึ่ง Dead Army Lady สามใบ อ่า เทคบอกว่า auto ช่อง rear guard เมื่อได้เช็คโนวาเกรดสาม ลุกอยู่ในนี้ ซึ่งทำไมผมบอกว่า อ่ะ ไอเดส คอมมานเดอร์ ทำไมทำไมไม่ใส่ทำไมไปใส่ตัวนี้แทนเพราะนี่แหละเกรดสอง intercept ได้และเนี่ยพลังแค่หมื่นเดียวด้วย เนี่ยพลังเก้าพันมาลุกแค่พันเดียวมันไม่ใช่ปัญหาเลย แค่นั้น เพราะไอ้เนี่ยมันกาดได้เอ้ยทำหน้าที่กาดได้ มันก็เลยยัดมา มาสองใบแต่เอาความจริง ถ้าไม่ชอบใจเรื่องเกรดสอง ไอตัวนี้ คุณจะเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ก็ได้ Devil Samurai จะเปลี่ยนนี่ก็ได้ เพราะว่าเมื่อเริ่ม battle phase ของคุณ เมื่อ unit clan โนวาเกปเปอร์เปลี่ยนภาพเป็นแต่ก็คือตัวเองก็ได้ ใบอื่นใบไหนก็ได้ ถ้า vanguard ติดเชือกจุฬาไอเนี่ยบวกสามพันจนจบ turn แล้วแต่แต่ไอตัวนี้ดีกว่าตรงที่ว่ามันขอเกรดสามลุกเลย ไอนี่ก็ได้ ถ้าอยากเอาพลังไอตัวนี้ แต่ถ้าอยากเอาโชว์ว่าตีต่อได้ โดยขอกาดทีที่หน่อยก็ไอนี่ แค่นี้ จริงๆเบอร์ไลเซอร์ควรกิกกันว่าสี่ แต่ไม่ไหวคอร์สมันจ่ายหนักไปหน่อย ก็เลยไม่เอา แต่แดวิลสมอ่ะถ้าสมมติคิดไม่ออกแดวิล แดวิล แค่นี้ แดวิลสองอันนี้ออกอย่างหนึ่งแค่นี้ แต่ไวแฮงออกไม่ได้ เพราะเขาจับลุกได้ จับลุกแล้วพลังเป็นกระบุงเลย ก็เลยออกไม่ได้ แต่ถ้าคิดว่าระทับจั่วยังไม่พอของน้อยไปดีสตาร์ไลท์เขาก็มีคำตอบให้อยู่ เพราะเขาบอกว่าเมื่อลง van หรือลง rear ชี้ unit ของคุณหนึ่งใบ unit ได้ text ทันที ดังนั้นและเทคก็คือ auto ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้ stand จั่วการ์ดหนึ่งหงาย dam หนึ่งแค่นั้น แค่นั้นเอามาคืนคอร์สไม่มีอะไรมาก แต่ผมไม่ได้ใส่ เพราะว่าตัวคืนคอร์สมีอยู่ กับ จากนั้น Extreme Battler ซองต้า สองใบ ค่ะ แต่ต้องใส่มาเนี่ยแหละ เพราะว่าเราต้องพึ่งเขาด้วย ตรงที่ว่าเทคบอกว่า auto ช่อง rear guard จี บี หนึ่ง เมื่อ unit stand จากความสามารถของการ์ด unit นี้บวกห้าพันจบ turn นี่แหละ เอาเทคนี่แหละ เอ๊ะ แต่ทำไมใช้ตัวนี้ไม่ใช้ Forfammer แทนล่ะ ก็เพราะงี้แหละ Forfammer มัน บอกว่า auto rear guard วันเปิดหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn unit นี้รู้ความสามารถของการ์ดคุณ unit บวกห้าพันต่อการที่หงายหน้า G zone ฟังว่าดีกว่า แต่ว่ามันลุกครั้งเดียวคือ เมื่อมันลุก G zone เราหงายใบเดียวมันก็ได้แค่ห้าพันงั้นน่ะ เพราะมันลุกครั้งสองมันทำไม่ได้ <laughs> มันจะได้พลังเพิ่มไม่ได้ เพราะงั้นไอเนี้ยไอเนี้ยต่อดีกว่า จะได้เยอะกว่า มันก็มีอยู่แค่นี้เกรดสอง ผมไม่มีอะไรจะแนะนำสำหรับเกรดสองต่อ เพราะงั้นเราจะไปที่เกรดหนึ่งกันเลย เกรดหนึ่งก็จะเป็น แบร์ดาวซามูไรสามใบ เทคมันก็เหมือนกับเจ้าเดวิลซามูไรตรงที่ว่ามันบอกว่า auto ช่อง rear guard เมื่อช่วง battle phase ของคุณ เมื่อ unit แคนโนวาของคุณเปลี่ยนภาพเป็น stand และ vanguard เชื่อจุล่าบวกสามพันจบ turn แค่นี้ ใส่ติดเอาไว้เลย เพราะว่าบางทีอิมมอร์ทัลจูล่า ride ทับเอทิกบัตเตอร์แล้วมันมี limit break พอดี จับลุก ลุกทั้งลุกแถวหน้าทั้งบอร์ด ไอเนี้ย boost ไปแล้ว แต่ว่าถ้าเช็คได้เกรดสามลุก van ลุกกันนี่ตาม เยอะ มีเยอะกันบ้าง แล้วก็เดนามิกายตัวเก่า ไม่ใส่ตัวใหม่ เพราะตัวใหม่เก้าพันไม่มีเทค ไม่มีเทคไม่พอไม่มีชิวให้เล่นด้วย โอ้ยตาย ผมก็เลยใส่ตัวนี้มาแทน เพราะบอกว่าเมื่อ vanguard เมื่อ vanguard เช็คได้โนวาแกปเปอร์เกรดสามลุกตัวนี้ ก็มางัดมางัดลุกเฉยๆกับตัวทิ้งใต้สองใบ ซึ่งทำไมใส่ทิ้งใต้สองไม่ใส่สี่เพราะ deck เนี้ยไม่ได้เน้น stride แบบจริงจัง ก็จะเน้นแบบว่า limit break นิดหน่อย ก็เลยติดไว้สองใบก่อน แค่นี้ เอาไว้สองใบไม่มีอะไรให้เล่น กับเลสกตอมตีก่อนได้เปรียบกับเทคมันบอกว่า Active Vanguard หนึ่งครั้งต่อ turn นำการ์ดบนมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul จนจบ turn unit นี้ตีได้แต่เริ่ม และได้ลบหนึ่งก็คือเช็คได้ไม่ได้ แต่ว่าเทคหนึ่งช่อง rear guard หนึ่งครั้งต่อ turn เมื่อแถวตั้งเดียว unit นี้ลุกและลุกตามจะใช้ครั้งเดียว ก็เหมือนกับเจ้ารันบอลที่ผมแนะนำไปตัวเริ่มเมื่อกี้แหละ แต่ว่ามาต่างกันที่ว่ามันลุกแค่ครั้ง มันจะลุกได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็สัตวะพอกมาเตอร์ตัวปลดเบรกเฉยๆเมื่อสาม dam เมื่อเรามีสาม dam น้อยกว่าใช้ skill limit break ได้ แล้วไม่ต้องสนว่ามีสี่ dam แค่นี้ แต่ถ้าไม่พอใจ อยากได้อะไร อยากได้อะไรที่มากกว่านี้ ผมมีตัวหนึ่งที่แนะนำอยู่ก็คือ เจ้า Final Range เพราะเทคผมบอกว่า auto ช่อง rear guard เมื่อ unit ใบอื่นของคุณสามารถตั้งเดียว unit นี้ลุก จะได้พลังขึ้นอีกสี่พันก็เบิร์ดไลเซอร์นี่แหละ เพราะ van ตีไอเนี่ยลุกไอเนี่ยให้มันสี่พันฟรี เพราะว่าถ้าสมมติมีโซนอยู่หงายหน้าหนึ่งใบ หรือว่า van เป็นเกรดสี่อยู่ตอนนั้นเบิร์ดไลเซอร์ก็จะมีพลังหมื่นสามบางทีก็จะเป็นหมื่นหกเลยก็ได้ตอนนี้แหละ มันจะดี แล้วก็ อ่าเกรดหนึ่งผมก็จะพูดแค่นี้แหละ แต่ว่าเราจะมาที่เกรดศูนย์กันเลย แต่เกรดศูนย์นี้ผมจะใส่แปลกกว่าเพื่อนตรงที่ว่า พี จี สี่ ฮิวสามฮิว วี สามกับฮิวตัวหงายกับโซหนึ่งแล้วก็คี วี สาม ฟอนต์สามแล้วก็ Energy Girl เป็น Stand Trigger ตัวเก่าสอง ผมว่าต้องมีคนถามแล้วว่า มาทำไม มาทำไม ก็เพราะงี้แหละ มาทำไม คำนี้แหละ เอามาลุกไง เอามาลุกล้วนๆ ก็เพราะอาจูราไคเซอร์มันพึ่งลุก มันต้องเกรดสาม หรือเกรดสองขึ้นไป แต่ส่วนใหญ่มันจะไปเอาเกรดสามเป็นส่วนใหญ่ เพราะงั้น ไอ้ตัวเนี้ยมารับประกันโชว์ลุกด้วย ได้ฟาดต่อ ก่อนอาจูราตี เพราะเทคเธอบอกว่า auto rear guard จี บี หนึ่ง เมื่อจบการต่อสู้ที่หนีทำการ boost เลือก rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบ คุณสามารถ stand unit นั้น และเอาตัวนี้ กลับเข้ากองการสับ อืม เชเนียน ก็เลยใส่ กับอีกตัวหนึ่ง เอลาโก้บาวเอเนจี auto ในขณะที่การ์ดใบนี้ถูก เปลี่ยนเป็น อ่า และเลือกฮิวใบอื่นกับใบนี้จาก drop zone คุณอย่างละหนึ่งใบ หายไปนั้น หายไปนั้นถ้าคุณสามารถ และค่าคอเป็นจีการเดียน คุณสามารถ เลือกว่าหงาย dam หรือ soul charge แค่นั้น แค่นั้นไม่มีอะไรมาก ไม่มีหวาอะไร นี่ trigger ใส่แปลกนิดนึง ที่จริงจะเปลี่ยนแบบนี้ก็ได้ front หก หรือไม่ก็คีหก หรือไม่ก็งัดไว้เลยเนี่ย ที่เหลือเปลี่ยนดอให้หมดแค่นั้น แล้วแต่ แต่ผมจะใส่อย่างนี้เพราะว่า ลุกลุกชัวร์เช็ค front ตีแรงขึ้น อันนี้ถ้าสมมติลุกลุกได้แค่ rear อย่างเดียว เช็คคีจะดีขึ้น อันนี้ stand เก็บไว้ลุกลุกเพื่อนเสริมเฉยๆเพื่อเช็คอะไรไม่ได้เลย แต่สำหรับ stand trigger ผมยังมีอีกตัวนึงที่แนะนำไว้ ก็จะเป็นน้องคนนี้ Extreme Battler Kajiwal ซึ่งเอาจริงคลิป Victor Premium ผมไม่มีภาพมันนะผม ผมก็ไม่ได้แก้คลิปด้วย ผมก็เลยอ่ามาให้ดูเลยตรงนี้ออเทคบอกว่ารัดเมื่อตัวนี้ลุกเท่านั้นนะ แล้วก็ auto rear guard จี บี หนึ่ง เอาตัวนี้ใต้กอง เมื่ออยู่นี้ลุกจะความสามารถของการ์ดจั่วหนึ่งเลือก rear guard ใบลุกตาม ก็เอามาแค่เอาจั่วฉันเก็บกอง เพราะมันจะได้บนลุก trigger คือไม่ค่อยดี แต่อันเนี้ยดีกว่า เพราะมันได้ลุกชัวร์ ไอเนี้ยต้องขอให้ตัวเองลุกก่อน มันจะเป็นอะไรที่ แปลกๆนิดนึง แต่มันได้จั่วข้อดีของมันคือการได้จั่ว ได้จั่วนี่แหละ ส่วนที่เราผมก็ไม่ได้ ไม่ได้จะแนะนำอะไรแล้วอ่ะ จะสอนทำ combo ไหมก็ รู้สึกตัวเองตอนนี้ก็ง่วงแล้ว อาจจะจบคลิปเลยก็ได้นะ ก็ เอาว่าผมจบคลิปเลยแล้วกัน อ่า เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ คลิป อาจูราไคเซอร์ พรีเมียม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์งานคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็อาจจะ หลับคา ตอนคลิปไปเลยก็ได้ ตอนนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ